ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Carise Channel นะคะ ต้องขออภัยในความผิดพลาดนิดนึงนะคะ พอดีเราย้ายสตูมาเป็น สตูสามนะคะ เมื่อกี้ใช้สตูสองแล้วมีปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็เลยย้ายมาเป็นสตูสามนะคะ ค่ะ แนะนำตัวอีกครั้งนะคะ จุฑาพร นันทจินดานะคะ พยาบาลควบคุมการติดเชื้อค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Carise นะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่ เอ่อเรื่องของเครื่องป้องกันโควิดนะคะ เครื่องมือที่สามนะคะ วันนี้ก็คือเรื่องของอุณหภูมิร่างกายนะคะ อุณหภูมิร่างกายที่เราพูดถึงวันนี้ก็คือเราจะพูดถึงอุณหภูมิปกติของเรานะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่เราดูว่าเมื่อไหร่เรา จะผิดปกติแล้วก็มีไข้นะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิเนี่ย มันมีความน่าเชื่อถือแล้วก็แม่นยำแค่ไหนนะคะ เริ่มต้นที่เรามารู้กันที่อุณหภูมิร่างกายคนเรานะคะ ปกติอุณหภูมิร่างกายของเรานะคะ จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งถ้าเรา เอ่อใช้เครื่องมือวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ วัดแล้วอุณหภูมิได้ สามสิบเจ็ด องศาแสดงว่าร่างกายเราปกตินะคะ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านั้นไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ร่างกายที่อุณหภูมิต่ำมากๆ เช่นต่ำกว่า สามสิบห้า องศาขึ้นไปนะคะ อันนั้นเริ่มจะมีปัญหาแล้วว่าตัวเย็นมากเกินไป อาจจะต้องดูว่าความดันโลหิตผิดปกติไหมนะคะ จะเป็นลมหรือเปล่า หรือว่ามีความผิดปกติอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าต่ำแล้วดีนะคะ คนตัวเย็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นโรคเสมอไป แต่ต้องดูซิว่าถ้ามันต่ำกว่าปกตินะคะ เราจะต้องมาดูว่ามันผิดปกติอะไรบ้างนะคะ ส่วนสิ่งที่เราดูว่ามีไข้นะคะ อุณหภูมิที่มีไข้ถ้าทางเรื่องของการติดเชื้อนะคะ เราจะอยู่เกณฑ์อยู่ที่ สามสิบแปด องศานะคะ ซึ่ง สามสิบแปด องศาเซลเซียสเนี่ยค่ะ ถือเป็นมาตรฐานสากลนะคะ ว่าเวลาที่เราวัดไข้ปุ๊บ เราสามสิบแปดปุ๊บ เรารู้เลยทันทีว่ามีไข้นะคะ แต่อย่างเช่นถ้าเราวัดพวกความดัน โลหิตนะคะ ความดันโลหิต หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ปกติ แต่ถ้าสมมติมันขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อย ถือว่าเป็นความดันสูงไหม อันนี้เราต้องมาใช้การเปรียบเทียบ การสอบสวนโรค การวินิจฉัยโรคอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ ไม่ใช่ปุ๊บแล้วมันจะบอกเลยว่าเป็นนะคะ แต่ว่าอย่างมีไข้เนี่ยค่ะไม่ต้องเลย พอเราเห็นว่า สามสิบแปด ไงคุณมีไข้แน่นอน คุณไม่ต้องไปใช้เครื่องวินิจฉัยอะไรอื่นแล้ว มันก็คือไข้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่า สามสิบแปด มีไข้แน่นอนก็คืออาการมีไข้มีการติดเชื้อแน่นอนเลยถ้า สามสิบแปด นะคะ เราจะใช้เกณฑ์ว่าติดเชื้อเมื่อมีไข้ สามสิบแปด องศา แต่ถามว่าเมื่อเมื่อเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีไข้อย่างเช่น เราบอกว่าเอออุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า เริ่มผิดปกติแล้วนะคะ บางคนก็บอก สามสิบเจ็ดจุดแปด อันนี้ก็เป็นการ เอ่อเหมือนกับประมาณเราเราดูคร่าวๆนะคะ ว่าเออมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะ แต่เราก็ยังไม่แปลผลออกมาว่ามันเป็นไข้ เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดอุณหภูมิแล้วมัน สามสิบเจ็ด จุดแปด อันเนี้ยเริ่มสงสัยว่าจะมีไข้แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของเอ่อตำแหน่งที่วัดนะคะ แล้วก็เรื่องของวิธีการวัด เครื่องมือที่ใช้วัดด้วยว่ามันมีความแม่นยำแค่ไหนนะคะ ปกติถ้าเราต้องการวัดอุณหภูมิร่างกายเดิมทีเมื่อก่อนนะคะ เอาตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆเลย เด็กเพิ่งคลอดมาเนี่ยนะคะ เราจะใช้ตัวเทอร์โมมิเตอร์ที่วัดทางก้น นะคะ เป็นวัดทางก้น อันนั้นก็คือจะได้อุณหภูมิจากในร่างกายเลย เพราะว่าในส่วนของลำไส้ใหญ่นะคะ หมายถึงว่าตรงทวารหนักเองเนี่ย มันก็จะเป็นอุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิในร่างกายเราเลยนะคะ เพราะสังเกตว่ามันก็จะร้อน เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เลยว่า แล้วอุณหภูมิจริงๆของเด็กเนี่ยแค่ไหนนะคะ พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ใช้ประหลอดชนิดอมใต้ลิ้นใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเราใช้ประหลอดชนิดอมใต้ลิ้น อมใต้ลิ้นเนี่ยสังเกตได้เลยว่าในช่องปากเนี่ยค่ะ มันจะมี ความร้อนและความชื้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาประหลอดวัดไปใต้ลิ้นเนี่ยนะคะ มันก็จะได้อุณหภูมิที่แม่นยำนะคะ เราก็ต้องใช้เวลาอย่างเช่น อมไว้สามนาทีนะคะ อมไว้สามนาทีปุ๊บ มาเช็คดูอ่ะ โอเค ถ้าสมมุติว่า สามสิบเจ็ดจุดแปด เนี่ย คุณเริ่มมีไข้แล้วนะคะ สามสิบแปด มีไข้แน่นอน ถ้ามีไข้สูงๆก็ สี่สิบ อะไรไปเลยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็บอกว่าเราก็บางคนก็ไม่ค่อยอยากจะใช้ประหลอดที่วัดไข้ทางปากเนี่ย เพราะว่ามันมีปัญหาว่ากัดบ้าง คนไข้ไม่รู้สึกตัวกัดแตกบ้างอะไรประมาณนี้ มันมีประหลอดซึ่งมันเป็นโลหะหนักซึ่งไม่พิษนะคะ ก็ไม่ใช้ เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นการเหน็บรักแร้แทน เหน็บรักแร้ก็จะใช้ประหลอดวัดทางปากเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ทางเหน็บรักแร้นะคะ ก็สังเกตเลยว่ามันไม่ใช่อุณหภูมิที่อยู่ในปากแล้วนะคะ อุณหภูมิมันก็อาจจะต่ำกว่าปกติบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นในข้อพับก็จะได้อุณหภูมิที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับอุณหภูมิร่างกายปกตินะคะ ซึ่งอันนั้นเราก็จะใช้วิธีการวัดอยู่ที่ ห้า นาทีนะคะ ห้า นาที มันก็จะได้อุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิทางปากนะคะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยเราก็มีประหลอดที่วัดทางหูนะคะ ประหลอดที่วัดทางหู เอ่อ เราก็จะได้อุณหภูมิจากที่ในในหูเรานะคะออกมา ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูนะคะว่า เอ่อ เมื่อกี้เราบอกใช่ไหมคะว่าทางก้นก็คือเด็กนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่ก็ไม่วัดทางก้นแน่นอน เพราะหนึ่งคือลำบากนะคะ ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่สามารถใช้ได้จริงนะคะ พอมาวัดทางปาก ข้อเสียก็คืออาจจะเจอปัญหาว่ากัดแตกบ้างนะคะ หรือว่าอมแล้วก็รู้สึกรำคาญหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ามาวัดทางรักแร้ก็อาจจะเจอปัญหาว่าหนีบบ้างหล่นมั่ง หรือบางทีคนไข้เนี่ยค่ะหนีบปุ๊บ เอาที่ประหลอดนะคะ ตรงปลายที่เป็นสีเงินเสียบไปปุ๊บ พอมันหล่นปุ๊บไม่รู้ยังไงก็เอาอีกข้างเสียบมา เอามาดู เอาไม่มีไข้ ก็เจอปัญหาแบบนี้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันยังเป็นการสัมผัสอยู่ ต่อไปก็เราใช้ประหลอดทางหูนะคะ ที่เมื่อกี้พูดถึง ก็ได้อุณหภูมิที่ใกล้เคียงความจริงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็ต้องรอมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วมันก็จะเป็นอุณหภูมิขึ้นมา แต่ว่าแบบนี้ก็จะเจอปัญหาเยอะว่า หนึ่งก็คือคนไข้จะเกิดหูอักเสบอะค่ะ หลังจากที่กลับไปบ้านแล้วก็จะเจอว่าเนี่ยมันโดนกดในหูนะคะ แล้วก็เอ่ออาจจะเกิดเนื่องจากว่าโดนกดทั้งเนื้อเยื่ออ่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ทำให้คนไข้เนี่ยเกิดเอ่อฝีในหู หรือว่าอาจจะเกิดการระคายเคืองเนี่ยค่อนข้างจะบ่อย เราก็เลยเปลี่ยนวิธีมาเป็นพวกอินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีจำหน่ายอยู่นะคะ เป็น เป็นตัวอินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์ ซึ่งเนี่ยค่ะ เราจะให้เห็นนะคะ ถามว่า ตอนนี้ถ้าใครไม่รู้จักนี่ถือว่าเชยเลยนะคะ เพราะว่า ใช้กันทั่วไปเลย ใครไปที่ไหนก็ต้องใช้อยู่นะคะ ถามว่าตรงนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะคะ ก็คือถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเอ่อ infrared forehead thermometer ชื่อมันก็จะบอกตรงตัวแล้วคือเป็นอินฟราเรดแน่นอนนะคะ forehead ก็คือหน้าผาก thermometer คือเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ เพราะฉะนั้นตัวพวกนี้เองค่ะ ประโยชน์ถามว่าวิธีการใช้นะคะ เดิมทีเมื่อก่อนเนี่ยเราเอามาใช้รุ่นแรกๆกันเลยเนี่ยเพื่อหนึ่งก็คือ non touch ก็คือไม่สัมผัสกับผิวหนัง คนไข้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพอกดนะคะกดปึ๊ด นะคะ พอกดปุ๊บเนี่ยค่ะ ตรงนี้ไม่สัมผัสเลยนะคะ ประมาณสองเซน เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือลดเรื่องการสัมผัส อย่างเช่นปลอดที่อยู่ในปากสัมผัสใช่ไหมคะ ปลอดที่อยู่ที่รักแร้ก็สัมผัส ปลอดที่อยู่ที่หูก็สัมผัส อันนี้ไม่ต้องสัมผัสผิวหนังเลยนะคะ ก็คือเป็นการลดเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อจากการติดที่ผิวหนังนะคะ อย่างที่สองคือใช้เวลารวดเร็วพอกดปุ๊บมันขึ้นเลย ไม่ต้องมารอที่หูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ หรือว่าปลอดเทอร์โมมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอล เดี๋ยวนี้เราบอกว่าไม่ต้องกลัวกัดปลอดแตกแล้ว เรามีปลอดดิจิตอลนะคะ ซึ่งก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันก็คือก็ต้องรอเวลาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องรอเวลาก็ใช้ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ และที่สำคัญก็คือมันพกพาได้ง่ายนะคะ ข้อดีคือมันพกพาได้ง่าย ไปไหนก็ได้ ที่เมื่อก่อนเราเห็นเลยนะคะ เข้ามา ในเมืองไทยตอนช่วงโควิดเยอะๆเลยนะคะ ก็จะมีอย่างที่เราเรียกว่ารุ่นกระสือ ก็คือเอา เทอร์โมมิเตอร์ชนิดที่ใช้กับโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งมันเป็น surface ไม่ใช่เป็น body temp นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพวกนี้ เครื่องมันก็จะวัดอุณหภูมิมาได้ต่ำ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 ซึ่งก็กลายเป็นว่ามันก็จะเป็นข้อมูลที่ผิด เราก็จะมีคนไข้ที่มีไข้อะค่ะเดินผ่านไป โดยที่เช็คแล้วว่าไม่มีไข้นะคะ เพราะว่าจริงๆมันมันเช็คแล้วมันก็เอาข้อมูลเก่าขึ้นมา พอติดปุ๊บมันก็เป็นข้อมูลเก่าที่มันเคยเช็คอะขึ้นมานะคะ เพราะไส้ในจริงๆมันไม่ได้มีเครื่องมือไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เครื่องพวกนี้นะคะ ก็ต้องมีการ calibrate เครื่อง หรือเราเรียกว่าต้องมีการสอบเทียบเครื่องมือนะคะ ก็คือจะต้องเอาเครื่องมือเนี่ยไปวัดว่ามีความเที่ยงตรงกับ ค่าที่วัดได้จริงแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยค่ะ ก็เราก็ต้องรู้ว่าเรามีเครื่องมือแล้ว เครื่องมือมันใช้ได้จริงไหม มันถูกต้องไหม แล้วมันใช้แล้วเนี่ยมันมีประโยชน์กับเราไหมหรือมันมีโทษนะคะ ถามว่าเดี๋ยวมีโทษเนี่ยมันมีโทษอะไรบ้างเดี๋ยวต้องมาดูนะคะ อันเนี้ยปลอดตรงเนี้ยจะดีตรงที่ว่าหนึ่งก็คืออาจจะมีรูปลักษณ์ที่ไม่ทำให้เด็กกลัวนะคะ บางทีบางคนโอ้โหเด็กมาถึงปุ๊บเป็นปืนยิงมาปุ๊บเด็กก็กลัวตกใจใช่ไหมคะ อันนี้เด็กไม่กลัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ไปแค่เอ้าเนี่ยโอเคมีอะไรดูหน่อยตึ๊ดก็ได้อุณหภูมิแล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือมันสามารถที่จะยิงเปลี่ยนโหมดนะคะ ไปยิงอุณหภูมิของนม น้ำนะคะ เพราะว่าเวลาที่แบบสำหรับเด็กอะค่ะจะดีตรงที่ว่าเวลาที่เราใช้กับเด็กปุ๊บเนี่ยเราวัดอุณหภูมิกายเด็กได้แล้วเรายังวัดนมได้ด้วยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องเอามือไปอัง ปกติต้องเอานมมาแล้วก็มาหยดลงหลังมือ เอ๊ะมันร้อนไปไหมอะไรมั้ง ซึ่งตอนนี้เราอะไม่ได้ชงนมด้วย ตัว น้ำร้อนแล้วถูกไหมคะเราชงด้วยน้ำเย็นธรรมดาเพราะฉะนั้นก็คือตรงปัญหาเนี้ยอาจจะแก้ได้ไปแต่ว่าบางคนที่อาจจะบอกว่าต้องใช้น้ำร้อนหรืออะไรที่ให้เด็กนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นซุปหรือเป็นอะไรที่ให้เด็กอันนี้มันสามารถยิงได้นะคะหรือว่าแม้แต่อุณหภูมิน้ำอาบของเด็กก็สามารถที่จะยิงได้ว่าอ๋ออุณหภูมิน้ำอาบอันนี้โอเคไหมถ้ามันมากกว่านี้เด็กจะอาบไม่ได้แล้วมันอาจจะร้อนหรือลวกเด็กก็ได้นะคะอันนั้นก็เป็นปัญหาที่เราแก้ได้ด้วยการใช้ตัวนี้นะคะเป็นเป็นตัวช่วยนะคะส่วนตัวปัจจุบันนี้นะคะที่ใช้กันเยอะๆเลยนะคะที่เราเห็นกันไม่ว่าจะไปที่ห้างที่ไหนก็แล้วแต่ก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นตัวสี่เหลี่ยมขาวๆมีจอยิงนะคะซึ่งอันนี้เองเนี่ยค่ะเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็รู้กันแล้วว่า ตัวนี้เองเนี่ยหนึ่ง มันไวไม่ต้องสัมผัสคนที่จับไม่ต้องมานั่งจับตัวเนี้ยค่ะเพื่อเช็คตึ๊ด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 แต่ละคนแค่มีเซ็นเซอร์ว่าคุณแค่ไป เอาหน้าผากนะคะไปจ่อไว้กับตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ปุ๊บมันก็จะอ่านค่าให้เลยนะคะซึ่งถามว่าตัวนี้เองดีไหมดีดีตรงที่กรณีใช้คนในปริมาณมากๆไม่ต้องมานั่งเมื่อยมือกดติ๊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 ดนะคะถามว่าดีดีใช่แต่ถามว่าหนึ่งก็คือคุณต้องดูว่าเครื่องมัน calibrate มาไหมมันสอบเทียบเครื่องมือมาไหมคือถ้าเครื่องไม่ได้สอบเทียบเครื่องมือมาเลยอยู่ดีๆซื้อมาปุ๊บพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทแต่เครื่องไม่เคยสอบเทียบเลยไม่ได้มีมาตรฐานมาเลยว่าเครื่องนี้มันสอบเทียบมาได้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นถามว่าตั้งไว้มีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์ นะคะเพราะว่าเวลาที่เราไปตืดปุ๊บโอ้โหไม่เคยมีไข้เลย พอเข้าไปถึงวัดอุณหภูมินะคะเออก็มีมีพี่คนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเออคนไข้เนี่ยเป็นไข้ไปแล้วก็ต้องการไปโรงพยาบาลเพื่อจะไปตรวจไข้ตัวนี้ปรากฏพอไปถึงปุ๊บติ๊ดตัวเนี้ยไม่มีไข้ เข้าไปในห้องฉุกเฉินปุ๊บไปตรวจด้วยเอ่อเทอร์โมมิเตอร์จริงๆที่ปกตินะคะเขาใช้เครื่องตรวจเนี่ย มีไข้ พอมีไข้ปุ๊บก็ให้ยารักการรักษานู่นนี่นั่นมาเสร็จแล้วกลับมาก็มาตรวจที่เครื่องเดิม ก็ไม่มีไข้เหมือนเดิมถามว่าเนี่ยค่ะ แล้วเราจะ detect คนไข้หรือว่าตรวจสอบคนไข้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นคนไข้ตรงนี้หลุดไปได้แน่นอนและที่สำคัญอย่างเช่นตอนนี้ที่เราเห็นว่ามีการระบาดเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างเช่นตลาดสดเนี่ยถามว่าตลาดสดยิ่งเป็นที่ที่คนเข้าไปเยอะแยะเลยแล้วถามว่าเวลาที่คนเข้าไปเนี่ยค่ะ เวลาเนี้ยง่ายๆเลยคือตั้งเครื่องต่ำๆไว้ เพราะว่า ง่ายหน่อยคนสูงคนเตี้ยไม่เท่ากันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ตั้งเครื่องไว้ต่ำๆหน่อยคนสูงเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะต้องก้มลงมาคนเตี้ยก็ไม่ได้อยากจะเอาตัวยืดไปเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้งานคือใช้มือค่ะแปะ ดูจะเท่ดีนะคะเดินผ่านไปปุ๊บแปะ ถ่ายไปปุ๊บแปะแต่ถามว่าช่วงที่เราแปะเนี่ยค่ะช่วยดูด้วยนิดนึงว่ามือเราไปจับ น้ำแข็งเปล่าวันนี้โอ้โหถือแก้วกาแฟมาเลยเย็นฉ่ำเลยแปะไปยังไงก็ไม่มีไข้นะคะแต่วันนี้เผอิญอยากกินชาร้อนถือมาปุ๊บแปะไปปุ๊บอ้าวโอเค วันนี้อุณหภูมิขึ้นแล้ว มันไม่มีความเสถียรนะคะ เพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงต้องวัดที่ forehead เพราะหนึ่งก็คือกระดูกมันเป็นกระดูกชิ้นใหญ่ด้านหน้านะคะ แล้วก็อยู่ตรงแกนกลางของร่างกาย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวัดไปปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็จะได้อุณหภูมิที่แท้จริง ถึงใช้หน้าผากในการวัด ซึ่งถามว่าตรงนี้มันมีค่า error ได้ อย่างเช่น มีบางที่ก็บอกบวกลบ ศูนย์จุดสอง นะคะ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันก็อาจจะแบบว่าจาก สามสิบหกจุดห้า อาจจะเป็น สามสิบหกจุดเจ็ด แต่ถ้าคน สามสิบเจ็ด แล้วอาจจะเป็น สามสิบเจ็ดจุดสอง ถ้า สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วอาจจะเป็น สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ ซึ่งแล้วแต่การ error ของเครื่อง แต่ว่าต้องดูนะคะ ว่า คะ ถามว่า สอบเทียบข้อมูลเป็นยังไงคะอ๋อมีคนถามเข้ามานะคะ ว่าสอบเทียบข้อมูลเป็นยังไง ก็คือเอ่อเขาจะมีศูนย์สอบเทียบเครื่องมือค่ะ เวลาที่เราซื้อสินค้ามาเนี่ยนะคะ เราก็เหมือนคนที่นำเข้าสินค้ามาเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาเครื่องมือเนี่ยไปใช้นะคะ อย่างเช่นจะมีเครื่องมาตรฐานที่เป็นเครื่องใหญ่ๆนะคะวัด แล้วก็เขาจะสอบเทียบว่าถ้าอันนี้วัดได้ สามสิบเจ็ด องศา แล้วไปวัดกับเครื่องที่เป็นเครื่องใหญ่จริงๆเนี่ย สามสิบเจ็ด องศาเท่ากันไหม เครื่องที่เป็นมาตรฐานนะคะ ถ้าสมมติว่ามันวัดได้เท่ากันเนี่ยแสดงว่าถูกต้อง ก็มีค่าความคลาดเคลื่อนเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าเครื่องเนี้ยเราไปวัดปุ๊บได้ สามสิบหกจุดห้า แต่พอเราไปวัดกับอุณหภูมิของชิ้นเดียวกันนะคะ อย่างเดียวกันแต่ปรากฏอันเนี้ย สามสิบแปด ซึ่งอันเนี้ยมัน error ผิดปกติไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอบเทียบเครื่องมือว่าเครื่องมือเมื่อไปสอบเทียบกับการวัดมาตรฐานแล้วเนี่ยมันมีค่าความน่าเชื่อถือได้แค่ไหนนะคะ ซึ่งถามว่าเราเองเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นต้องไปสอบเทียบเครื่องมือเองทุกครั้ง แต่เราจะต้องถามจากผู้ขายว่า วิธีการสอบเอ่อไม่ใช่วิธีการหมายถึงว่าเอ่อคุณได้สอบเทียบเครื่องมือไหม ถ้าคุณสอบเทียบเครื่องมือคุณมีใบรับรองให้ไหม ถ้าคุณมีใบรับรองว่าสอบเทียบเครื่องมือ อันนี้จริงเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคล็อตนี้ที่นำเข้ามามีการสอบเทียบเครื่องมือแล้วจริงนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคือจะมีการสอบเทียบเครื่องมือมาตั้งแต่ต้นทางก็คือบริษัทโรงงานผู้ผลิต มาถึงที่เมืองไทยนะคะ ก็จะมาสอบเทียบที่เมืองไทยอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการสอบเทียบเครื่องมือที่ที่ค่อนข้างจะชัดเจนตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่า เรา มีมีการสอบเทียบเครื่องมือตรงนี้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าสนใจอะค่ะว่าจะมีการสอบเทียบยังไง หรือเราจะเอาค่าเครื่องของเราไปสอบเทียบยังไงเนี่ยนะคะ ก็สอบถามมาได้นะคะ เรามี ห้องหมายถึงว่ามีศูนย์สอบเทียบเครื่องมือนะคะ ให้ถ้าเกิดคุณอยากจะไปสอบเทียบ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น เครื่องมือที่มันไม่ได้ราคาแพงมากอะไรประมาณนี้นะคะ เราขอจากผู้ขายดีกว่า แต่ถ้าเกิดเครื่องมือคุณเป็นเครื่องมือที่มันราคาค่อนข้างสูงมานะคะ อันนี้ก็ส่งที่ศูนย์สอบเทียบเครื่องมือได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ซึ่งตรงนี้เองค่ะ เราเราบอกว่าในการที่เรา ดูข้อมูลตรงนี้นะคะ เวลาที่เราไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไป ทดสอบอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิจริงๆเนี่ย อย่าลืมนะคะว่า เราต้องดูว่ามันมีอาการอะไรอย่างอื่นเนี่ย มาเกี่ยวข้องไหม บางคนตอนนี้นะคะ เอ่อ เครื่องเนี่ยเข้ามาด้วย คุณแปะมืออุณหภูมิ แปะอุณหภูมิไปปุ๊บ มีแอลกอฮอล์ข้างล่างให้คุณใช้งานได้ด้วย สะดวกสบายมากเลยค่ะ ดูทันสมัยดีมากเลย แต่เครื่องมือไม่เคยสอบเทียบเลย นะคะ ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าไอ้พวก dispenser ที่เป็นตัวจ่ายแอลกอฮอล์เนี่ย เราซื้อมาจ่ายต่างหากก็ได้ ไม่ต้องซื้อรวมก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่ซื้อของเนี่ยค่ะ ก็จะเจอปัญหาว่าของดีราคาถูก ถามว่ามีไหม แทบจะหาไม่เจอเลยนะคะ เพราะว่าของดีเองเนี่ย เขาก็ต้องทำราคาที่มันมาตรฐานนะคะ ราคาที่มันเขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อกับ กับ เอ่อ เขาเรียกอะไร เทคโนโลยีที่ ที่ทำมานะคะ แต่ถ้าเราไปใช้บางทีของถูกๆที่บอกค่ะ เจอเปิดมาปุ๊บข้างในไม่มีไส้ไม่มีอะไรเลย มีแค่เสียงติ๊ด แล้วก็อุณหภูมิก็ขึ้นอยู่เหมือนเดิมค่ะ สามสิบหก กว่า สามสิบหก กว่า ขึ้นแบบนั้นอยู่เรื่อยๆ อันนั้นมันก็ไม่ได้ปลอดภัยนะคะ เวลาที่เราจะดูเรื่องไข้นะคะ ก็ต้องดูอีกทีนึงว่า หนึ่ง อย่างที่เราเคยพูดแล้ว มีไข้ นะคะ ถ้า สามสิบแปด องศา เป็นไข้แน่นอนนะคะ มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหม ร่วมด้วยไหม อย่างเช่น มี ไอ นะคะ เจ็บคอ มีน้ำมูกนะคะ มีอาการของไข้หวัดใหญ่ อย่างเช่น ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ปวดกระบอกตา พวกนี้ก็จะได้เป็น จะได้มีพื้นฐานแล้วว่าเรารู้แล้วว่าเราป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจแน่ๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีไข้ แล้วเรามีอาการอย่างอื่นที่ไม่ใช่ทางเดินหายใจเลย อย่างเช่น มีอาการของ อ่า ท้อง ท้องเสียนะคะ มีท้องเสียนะคะ แล้วมีไข้ มีอาเจียนร่วมด้วย อันเนี้ยก็เป็นอาการทางเดินอาหาร เพราะฉะนั้นก็คือติดเชื้อทางเดินอาหารนะคะ แต่ถ้าเรามีไข้ร่วมกับการที่เรามีภาวะเรื่องของ เอ่อ ปัสสาวะกระปิบกระปอย แล้วก็พอเวลาจะปัสสาวะทีก็ปวด ตรงช่วงเอวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรามีปัญหาเรื่องการปัสสาวะบ่อยๆ หรือปัสสาวะเนี่ยเป็นสีเข้มผิดปกติ หรือบางคนอาจจะมีเลือดปนมาด้วย อันเนี้ยก็ เบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราคิดได้เลยชัดๆเลยว่าเราก็ต้องติดเชื้อเรื่องของทางเดินปัสสาวะแน่นอนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนเราเกิด มีเรื่องแผลมาเกี่ยวข้องนะคะ จะเป็นแผลที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ แผลผ่าตัดแผล เอ่อ หกล้มอะไรก็แล้วแต่ แล้วเรามีไข้แบบนี้ขึ้นมา สามสิบแปด ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็แสดงว่าติดเชื้อที่ตำแหน่งที่เราเป็นแผลแน่นอนนะคะ หรือว่าถ้าบางคนเนี่ยบอกว่า เอ๊ะ ทำไม มีไข้ แล้วก็ คนไข้เนี่ยทำไมรู้สึกซึมซึม การรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลง อาจจะมีหงุดหงิดง่าย ปวดหัว เกลี้ยกล่อม อันนี้เราก็นึกไปถึงอะไรคะ ระบบประสาทแน่นอนนะคะ ระบบประสาทไม่ใช่เป็นโรค เป็นโรคประสาทนะ หมายความว่าติดเชื้อในระบบประสาทส่วนกลาง อย่างเช่น คนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ รถล้ม มีเลือดออกในสมองมา แล้วก็ต้องไปผ่าตัดสมอง หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาว่าคนไข้มีไข้ขึ้นมานะคะ มีอาการแบบคอแข็งหรืออะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นโรคของระบบประสาทส่วน ส่วนกลางนะคะ เราก็ต้องดูว่ามันมีส่วนไหนที่ประกอบว่าเรามีไข้อย่างเดียวเนี่ย ไข้เป็นตัวที่บอกเราอย่างแรก แต่ว่าตัวที่จะบอกได้ว่าเป็นระบบไหน เราต้องดูด้วยว่าเรามีอาการอะไรร่วมด้วยบ้างนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเวลาที่เรามีไข้ปุ๊บเนี่ยค่ะ เวลาไปหาหมอ หมอวัดก็ไม่มีไข้สักทีนึง แต่เราบอกหมอว่ามีไข้แล้วหมอก็ไม่รักษาเราเพราะว่าไม่รู้จะว่าจะเป็นยังไงอันนี้นะคะอย่างแรกคือหนึ่ง <coughs> เรา ทานยาลดไข้ไปหรือเปล่าพอทานยาลดไข้ไปปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็จะมีอาการเช่นสมมติว่าทานพาราไปเหงื่อออกแล้วตัวเย็นลงแล้วนะคะแต่ว่าอาการอย่างอื่นอาจจะมีอยู่อย่างเช่นถ้ามีอาการไอ หอบนะคะหรือว่ามีน้ำมูกนะคะปวดเมื่อยตามตัวอันนี้เองเนี่ยค่ะก็เป็นอาการที่บอกได้ถึงแม้คุณจะไม่มีไข้ตอนนั้นนะคะเราเพิ่งทานยามาเราบอกเพิ่งทานยามาเองไข้ลงแล้วเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่เรามีไข้แล้วเราจะไม่ทานยานะคะอย่างน้อยมันจะไม่สบายตัวมันปวดหัวนะคะเราทานยามาปุ๊บพอไข้ลงปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็จะเอ่อมีมีปัญหาเรื่องของการเอ่อ ปวดเมื่อยตามตัวอะไรประมาณนี้นะคะก็ยังมีอาการเหล่านั้นอยู่เพราะว่าพาราเซตเองเนี่ยไม่ได้ช่วยไปหมดทุกอย่างนะคะมันจะช่วยแค่อาการไข้แล้วก็ลดอาการบรรเทาอาการปวดลงแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรายังมีอาการอย่างอื่นเนี่ยเราก็บอกอาการอย่างอื่นไปได้และอย่าลืมบอกด้วยว่าเรารับประทานยาแก้ไข้มาแล้วไม่งั้นหมอก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมก็ไม่เห็นมีไข้เลยพอมาถึงทำไมถึงมีไข้ได้นะคะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างผู้ใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพราะผู้ใหญ่รู้ตัวดีนะคะว่าเป็นไข้อะไรต้องกินยาอะไรแต่เด็กเล็กๆนะคะถ้าไม่ได้ก็ตามจับตัวเขาแล้วสมมติเราไปเช็คอุณหภูมินะคะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องอุณหภูมินะคะพอเช็คอุณหภูมิเขาปุ๊บเนี่ยค่ะว่าเขามีไข้นะคะพอเขามีไข้ปุ๊บเนี่ยค่ะ อย่าลืมว่าถ้าเด็กมีไข้ปุ๊บ จะเกิดการชักได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือ รีบเช็ดตัวนะคะเช็ดตัวเลยนะคะเราไม่มียาเพราะว่าบางทียาแก้ไข้เด็กอะค่ะเราไม่ได้เหมือนพาราเซตที่เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเราใช้งานได้แต่ว่าเราใช้วิธีการว่าต้องไปหาหมอถึงจะได้ยาสำหรับเด็กมาเพราะฉะนั้นเด็กเล็กเนี่ยค่ะที่ยังไม่มียากินนะคะก็ใช้วิธีการเช็ดตัวนะคะเช็ดตัวด้วยน้ำธรรมดาเลยนะคะเช็ดตัวด้วยน้ำธรรมดาเพื่อให้ไข้ลงนะคะป้องกันไม่ให้เด็กชักนะคะอันนี้สำคัญมากที่สุดก็วันนี้คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากตัวที่เป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็ดูว่าอุณหภูมิเราที่มีปัญหาเนี่ยค่ะมันจะ เอ่อบอกอะไรเราได้บ้างแล้วเราก็จะได้ดูว่าการวัดไข้ที่มีประสิทธิภาพอะค่ะมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะซึ่ง ในครั้งหน้านะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเอ่อการดูแล สิ่งแวดล้อมนะคะการดูแลสิ่งแวดล้อมว่าทำยังไงบ้านเราถึงจะ สะอาด สะอาดไม่ใช่แบบสะอาดเลี่ยมเละเลไลนะคะแต่ทำยังไงที่เราจะปลอด เชื้อโรคนะคะปลอดเชื้อโรคในกรณีนี้ก็คืออาจจะเป็นปลอดเชื้อโรคซึ่งอาจจะเป็นโรคติดต่อนะคะหรือโรคอันตรายนะคะเรามาดูกันว่าแล้วเราจะทำยังไงให้บ้านเราเนี่ยนะคะ ปลอดภัย จากเชื้อโรคทั้งหลายนะคะพบกัน อี พี หน้านะคะก็วันนี้ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามถ้ามีคอมเมนต์นะคะหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะสามารถจะเข้ามาในคอมเมนต์ในเข้ามาคอมเมนต์ในเพจเราได้นะคะแล้วก็ ในเพจเรานะคะเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของการแจก คูปองนะคะส่วนลดสินค้าอยู่ในเพจเรานะคะก็ยังไงเดี๋ยวก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่พุธหน้านะคะกับเรื่องของบ้านสะอาดปราศจากโควิดค่ะสวัสดีค่ะ